สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะไปไหน
วันนี้เราจะไปส่งแขกนะคะ
ส่งแขก
แต่ว่า
<laughs> เป็นแค่แขกรับเชิญใช่ไหมวันนี้ ส่งงานแต่งเขามีงานแต่งนะคะ วันนี้ก็เรากำลังรออยู่ที่หน้าปากซอยที่วัดหนองนวลนะคะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ ตรงหน้าประตูนี้นะคะ ก็บ้านเจ้าบ้านเจ้าบ่าวนะคะ แต่ว่าเอออยู่ข้างในซอยนิดหนึ่งนะคะพอดีว่ารถน้องแป้งเนี่ยอยู่ข้างนอกนะคะ ก็เลยจะ เดี๋ยวจะตามไปนะคะ วันนี้ประเพณี งานแต่งบ้านๆนะคะ เพราะว่าจัดงานใหญ่อลังการใหญ่โต แบบไม่เท่าไหร่นะคะ ก็เลยแบบ เราไปดูกันตรงที่บ้านเจ้าสาวดีกว่านะคะ ที่เนี่ยคือเป็นเจ้าบ้านเจ้าสาวนะโอ้ยบ้านเจ้าบ่าวค่ะ ที่หนองนวลนะคะ ก็เดี๋ยวน้องแป้งจะขอถ่ายบรรยากาศแล้ว เรามารับชมกันนะคะ ว่าน้องแป้งไม่ได้ถ่ายคลิปในแนวนี้มานานมากๆแล้วนะคะ เพราะว่า เอ่องานแต่งอะไรก็ไม่ค่อยมีงานบทไม่ค่อยมี แต่ก็เพิ่งจะมีก็วันนี้นะคะ อัปเดตก่อน วันนี้วันที่เท่าไหร่ อ่า วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่เก้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ตรงที่ บ้านเจ้าสาวดีกว่านะคะ ว่าคนจะเยอะยังไงแล้วก็จะแห่ขันหมากไปอะไรยังไงนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งทำคลิปด้วยนะคะ ถึงในงานแล้วนะคะ ซึ่งบรรยากาศตอนเอ่อข้างทางเนี่ยน้องแป้งไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าต้องขับรถแล้วก็ถึงเวลาแล้วด้วยนะคะ สิบเอ็ดโมงแล้วด้วย ก็เดี๋ยวขอถ่ายบรรยากาศเพียงเล็กน้อยก็แล้วกันเนาะคือแบบ มีเพลงอ่ะอาจจะต้องแบบเอ่อหลบเสียงเพลงเป็นบางช่วงนะคะ แค่ดู เนี่ย สาวๆยังถ่ายรูปมีร้านขายคั่วด้วยนะ อาจจะบ่าวไป นี่ตามหลังเจ้าบ่าวไปเพื่อที่จะไปขอสาวค่ะ อ่ากัดโซ่ลงมาลงมาเนี่ยกัดโซ่ไปเลยอ่ะ ต่อยกัดโซ่กันแล้วอ่ะ ต่อยกัดโซ่
นั่นเขาอะ
ขอขอเจ้าสาว ขอเจ้าสาว ปิดประตู ปิดประตู ใช้เวลา ลุงมดลุงมดนี่จะต้องใส่ซอง แต่เป็นพักตุนเล็กอะเนาะถ้าเป็นพักตุนไม่นี่ง่ายนะนี่ ตำจอกกันแบบข้ามประตูนะคะ กว่าจะข้ามประตูได้หนึ่งประตูไม่ง่ายนะคะ อันนี้คือประตูแรกประตูแรกนะคะ ประตูแรกเดี๋ยวมีมีกี่ประตูไม่รู้ ฮัลโหลสองก้อสูซ้ำแห้งนี่ปันหล่อย่อพักตัวสองก้อสูเอ็กซ์ ใช้เวลากี่นาทีจะเข้าประตูแรกได้นะคะ กว่าจะผ่าน อะไรอะไรอะไรสองก้อนนี้สองก้อนนี้ มีหาสิบ <laughs> ตำจอกตำจอกข้ามประตูก่อนก่อนจะผ่านหนึ่งประตู <laughs> แหลดกันไปมาเตี้ย ตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่ข้างนอกแค่ยังไม่เปิดกุญแจยังไม่มา อ่า ไล่เนอร์ไล่เนอร์ เปิดเติมเปิดเติมยังเปิดยังเปิดประตู ได้ซอง ได้ซองกี่ซองแล้วนี่ หมดเวลาแล้ว
มันดูยังอ่ะ แค่นั้นใจเมียวมั้ย ยกกาก็นำมา ยกกาก็มี
เปิดแล้วเปิดแล้ว โอ้ยเจ้าบ่าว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 หายไปไหนเนี่ย อ่าเจ้าบ่าวเข้าไปครับ เจ้าบ่าวยืนอยู่ข้างนอก ถอดถอดมีดกับย่ามให้นะคะ โอ้ยพอ โอ้ยเดี๋ยวตกข้างในนะเราสองคน แย่งแย่งอะไรแย่งยัง เอาเขาแย่งอะไรอ่ะ แย่งของแย่งแย่งรองเท้าเขาต้องเขาไม่แคบแคบแคบรองเท้ารองเท้า เขามีแย่งรองเท้าไงเก็บต้องเก็บรองเท้าเจ้าบ่าวซ่อนนะคะ ยังมีเหรอ ฮัลโหลยังมี นี่น้องแป้งรู้สึกว่ามีชิ้นหมูด้วยนะ มีเนื้อหมูด้วย ห้องเจ้าสาวห้องเจ้าสาว พี่สาวเจ้าพี่สาวเจ้าบ่าวนะ โอ้ นี่คือพี่สาวเจ้าบ่าวนะคะ เดี๋ยวดูกระเป๋าก่อนเดี๋ยวกระเป๋า เจ้าสาวออกมาแล้ว ซื้อทุกอย่างซื้อทุกอย่างเจ้าสาวก็ซื้อออกมาแล้ว โลกสูงอินไปเลย สูงหัน หลังจากที่มัดมือกันนะคะ น้องแป้งก็พามาดูบรรยากาศรอบๆข้างนอกกัน นี่ยังมัดขวัญไม่เสร็จนะคะ เดินแบบเดินแบบโชว์หน่อย หลังจากที่จัดงานนะคะ เรามาดูรถนี้มีกี่คันกันนะคะ สมัยนี้ เปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะ ดูดิ มีแต่รถยนต์ทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่มีมอเตอร์ไซค์หรือว่าไม่มีสามล้อไม่มีอะไรเลยดู โอ้ เดินแบบสวยๆจัด <laughs> เดินแบบเดินแบบ แป้งอยู่วันไหน
อะไร
เอาวันนี้กะโอ้ยงาม
โอ้โห หัวกำเละ
ถ่ายอะ
เนกาวะไนเออเนกาโล
ถ่ายถ่ายถ่ายภาพถ่ายภาพ อันนี้แฟนคลับตัวยง เอาตัวยงเลยนะ โอ้ยยินดีค่ะ โอ้ก็นะคะหลังจากที่น้องแป้งไปส่งแขก เออเขาเรียกว่าอะไรอะไปส่ง ไปส่งเจ้าบ่าวที่บ้านเจ้าสาวที่บ้านวันกลางเอิ่งเมืองลับมาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ย คือก็เลยวันนี้เป็นวันดียามดีแล้วก็เป็นคณะ เอ่ออะไรนะคะ สามเนียนใช่ไหมคะเอ่อเป็นวันสอบค่ะ แล้วก็น้องแป้งมีเอ่อคุณป้าท่านหนึ่งที่ได้ทำบุญมานะคะ น้องแป้งก็เลยเอ่อ เอานำเงินที่คุณป้าทำบุญมาเนี่ยจะจะมาซื้อเป็นนมนมกล่องหรือว่าเป็นสปอนเซอร์หรือว่าเออน้ำอัดลมหรือว่าอะไรต่างๆ เพื่อที่จะไป เอ่อไปทำบุญนะคะ ก็ไปแจกค่ะ ไปแจก จะมีอยู่ประมาณสามร้อยกว่าองค์นะคะสามร้อยกว่าองค์นะคะ ก็เดี๋ยวน้องแป้งจะนำเงินตรงนั้นส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งแล้วก็ทำบุญอะไรต่างๆ มี มีมีอะไรเขาเรียกเขาเรียกว่ามี มีจดไว้ทุกรายการนะคะ แต่ว่าวันนี้น้องแป้งก็เลยไม่ได้เอามาค่ะ ก็ขอเดี๋ยวน้องแป้งเอารูปภาพแทรกเอาดีกว่านะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ หากน้องแป้งทำอะไรไม่ถูกต้องหรือว่าอะไรยังไงน้องแป้งขออภัยนะตอนนี้นะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยคือคณะของน้องแป้งก็คือแม่ๆรวมทั้งญาติๆของน้องแป้งนี่กำลังไปซื้อนมไปดูที่ร้านอยู่นะคะ เนี่ยก็มาดูตรงร้านใหญ่เลย แล้วก็จะแวะไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาสอบมาสองวันแล้วเนาะวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบ สามวันนะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่เก้าแล้วนะคะ วันที่แปดไม่ได้มาค่ะ ซึ่งมันเราเจอกระแสมันใหญ่มากวันที่แปดเราก็เลยไม่ไม่กล้าออกจากบ้านนะคะ แล้วก็พอมาถึงวันนี้ก็เป็นวันที่เก้าแล้ว วันที่สิบเดี๋ยวก็จะมาอีกนะคะอ่ะคุณแม่มาละ แป๊บนึง ของ
What?
คนคนยกของต้องต้องอะไรนะ
ต้องม
ต้องต้องดื่มีกำลังหน่อย
นะ
เอาอะไร ชีวิตหรือชีวิต
ชีวิตไม่ใช่เอาชีวิตชีวิตเอามาเนี่ยลูก
เอาชีวิต <laughs> ชีวิตชีวิต
วันนี้ชีวิต
ชีวิตอ่ะชีวิตอ่ะ
วิตามินซีอะ วิตามินซี
ชีวิตเนี้ยเนี่ย
ชีวิตเต้เหอสูงใจลูกซี
อ่า ถ้ามีหลายก็สามหกก็
สีของหวานนะเสียงก็มีหลาย
หกคน เอาสีเหลืองพ้องฉันเอาสีเหลือง เอาชีวิตมาให้สีเหลือง
เลี้ยงเดียวแล้วสีอับสมมันนั่นอันนี้อับสมนะ
เอา เอาฉันเอาสีเหลืองสีเปรี้ยวๆ
เนี่ยนี่มีเอา
อันแรงเอาตาอันแดงมาหรอ
ไป
อันแรงมาถึงเสียงอะไรเอ่ย
เอา ไม่กินเหมือนกัน
เจ้าบ้านเนาะ
หกขดเรียบร้อย ก็คือคนหนึ่งเท่าไหร่ ตอนนี้ก็มาถึง ตอนนี้ก็มาถึงที่ข้างบนแล้วนะคะ เพื่อที่จะเอาน้ำอัดลมหรือว่านมอะไรต่างๆมาแจกนะคะ แต่ว่าต้องเข้าแจกในห้องแบบนี้ด้วยนะ
ที่ก้นขึ้นอะแต่พวกเราของสุกันว่าข้อมูลแจกได้เหมือนกัน มันเดี๋ยวไล่ขึ้นมาแทนกัน
มาเล่นเอากินละลายนะพวกขึ้นออกกินอ้อมไง แล้วแต้มใหม่แทน เอาเจนเล่นที่กันเจนเล่นที่กันเดี๋ยวนะ กับคนปันบอลในขั้นเนาะ เอาเมียของตัวแทนโลเออมาตั้งเหมือนกันนะ ได้กู้สูงกู้ขึ้นลง เออ
เหรอ ไปไหน แจกต่อค่ะ อันนี้คือเป็น อันนี้เป็นน้ำอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าน้ำอะไร น้ำอัดลมเฮลดี้มี
อ๋อนมดีแล้ว
นม <laughs> เอาตีเนียเอาตามตีเนีย
นมนมที่ไหน
เอาเอามาหลายตึกสองสี่หกตึก เอาโอโล หลายแตะที่เราสั่งเมื่อกี้มาถึงแล้ว ฮาติยงเป้วะนี่ โอโล
สวยเลยมันเป็น
ไปแม่เป้แล้วโยกกับยงใจปลาพงไงกะมาพ้องฉันเอาคิววันนี้ ฮะ
เอามาแล้วแล้วอ่ะ แล้วอ่ะแล้ว
ช่วยช่วยช่วยกันทำไมนี่สีแดงแสงชุดสวยจังเลย ป้อค่ะแม่ อ๋อมาเลยแม่เป้วะ มา
นำมาเนี่ย
ยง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 
เราอยู่อันก็กลับมาทางอันนะมั้ง
เอ้ย ไป อันนี้คือที่ไปซื้อมาที่ร้านเมื่อกี้นะคะจะเป็นนม หกตึกกันโย เดี๋ยวเป็นไม้กันค่ะแม่
กินหวานเนี่ยเหรอมันทำดีหวาน
มันดึงมากวายมัน
ขายหมดนะ
เอาไปแจกนมไปแจก โอเค ตอนนี้นะคะ น้องแป้งก็วันนี้มีหลายงานมากเลยนะคะ ที่ออกจากบ้านตั้งแต่ตอนเช้ามืดเลยนะคะ เช้าเช้านี่นะคะ ออกไปส่งของที่ท่ารถมา แล้วก็พอกลับมาก็มางานแต่งที่ในหมู่บ้านหนองนวลนะคะ ซึ่งที่หมู่บ้านหนองนวลเนี่ยจะเป็นงานบ้านเจ้าบ่าวนะคะ แต่ไม่ได้จัดอลังการว่างเวอร์อะไรนะคะ ก็ต้องไปขอ ก็ก็ต้องไปขอคือ คือเป็นเป็นฝั่งเจ้าบ่าวใช่ไหมก็ต้องไปขอเจ้าสาวก็เออต้องต้องแบบอะไรอะแต่ว่าน้องไม่ไม่ได้ถ่ายนะคะ เวลารถไปนี่คือแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงจากสมัยโบราณ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือแบบเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยนะคะ ก็พอไปงานแต่งเสร็จแล้วเอาน้องแป้งก็เอ้าเวลายังมีนี่นาก็เลยคือแบบไปซื้อของตามร้านแล้วก็น้องแป้งก็เลยไปแจกนมเอ่อที่วัดราชฐานหลวงหัวโขงที่ในวันสอบวันนี้นะคะก็ไปให้กำลังใจน้องๆน้องเนียนที่กำลังสอบที่จะสอบจบแล้วเนาะก็อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้อีกวันยังมีนะคะสอบสอบประมาณสามวันนะสามวันสี่วันนะคะก็จะสอบเสร็จแล้วก็ไปให้กำลังใจไปแจกนมไปแจกของอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะก็ต่อต่อจากนั้นต่อจากนั้นนะคะตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วแล้วก็มาเจอคุณยายกำลังนวดผักกาดรออยู่เลยนะก็ ที่บ้านก็มีงานก็ต้องกลับมาทำงานต่อนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งทำคลิปต่อไปด้วยนะคะว่า อี พี หน้าเราจะเจออะไรนะคะคลิปวันนี้ก็ได้เห็นทั้งบรรยากาศงานงานแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะนี่เพียงแค่จัดเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าจัดอลังการนี่คือแบบ โอ้โหเสียงดนตรีนี่คือแบบดั้นโซนแบบว่าแน่นไปทั้งเมืองแน่เลยนะคะนี่คือแบบเพราะว่าเราเจอสถานการณ์อย่างนี้นะคะเราจะจัดใหญ่ไม่ได้นะคะอันนี้คือแบบบ้านเจ้าสาวเนี่ยอยู่โซนนอกเมืองนิดนึงอยู่ตรงอำเภอเมืองลาบเออไม่ใช่สิเอิงเมืองลาบนะคะก็พอเปิดเพลงได้เล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าไม่ได้เปิดเพลงดังอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็ไปงานแล้วก็กลับมานะคะก็รู้สึกว่า วันนี้ออกไปตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะคะเดี๋ยวขอทำงานที่บ้านต่อก่อนนะคะเนี่ยผักกาดที่เราไปเอามานะคะเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องคัดเลือกแล้วก็ไปล้างไปทำอนามัยอะไรทุกอย่างอีกนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะคะก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยค่ะแล้วเจอกัน อี พี ใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ว้า ดูผักกาดนะคะอันนี้ผักกาดที่เราจะแบบทำเอ่อส้มผักกาดนะคะเนี่ยกระเทียมด้วยจ้ากระเทียม กระเทียมด้วยนะคะ เนี่ย โอ้โหดอกปูดนะคะดอกปูดนี้เราเอามาเอาทำเป็นแห้งอย่างนี้แล้วนะคะ เนี่ย ถ้าไม่แห้งนี่คือเราส่งไปมันจะไม่โอเคนะคะเราก็เลยแบบขอเวลาวันสองวันเอามาตักเพื่อให้มันแห้งแล้วก็เพื่อที่จะส่งให้แฟนๆนะครับเนี่ยอย่างผักกาดนี่ก็คือแบบโอ้ยเราต้องไปคัดเลือกแล้วก็ไปนวดไปตักอีกไปล้างอีกทีหนึ่งนะคะฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งด้วยค่ะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ